มาสด้า ประเทศไทยเตรียมเปิดตัว All Electric Mazda 6e แล้วครับผมที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นี้ใกล้แล้วครับ ก็คือต้นเดือนหน้านั่นเอง รอลุ้นราคากันในงานดีกว่าครับ บอกเลยว่าช่วงล่างปรับจูนใหม่สำหรับ Mazda ด้วยนะ คันนี้จะเป็นลูกผสมระหว่าง Mazda กับ ChangAn เนาะเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มของเจ้าตัว Deepal L ศูนย์ เจ็ด เลยครับ ที่ขายบ้านเรานั่นแหละ มาพัฒนาใหม่เป็น Mazda ตัว หกอี ตัวนี้นะครับ โดยปรับจูนช่วงล่างใหม่เป็นของ Mazda ในส่วนของมิติตัวถังคันนี้จะยาวอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรครับ ขุมพลังเขาเนาะจะเป็น สอง รุ่นย่อยตัว Standard มอเตอร์ หนึ่ง ตัว กำลังอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรครับ ขนาดความจุแบตคือ หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์อาวเป็นรถขับหลังเนาะ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยภายใน เจ็ดจุดหก วินาที top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็กลางๆเนาะ แล้วก็วิ่งได้ระยะทางสูงสุดคือ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร เป็น เอ็น เอ ดี ซี นะครับ ส่วนอีกรุ่นนึงจะเป็น Long Range เนาะ มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวเช่นกัน พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์อาวใหญ่ขึ้นนะ ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังเช่นเดียวกันครับ ยังไม่มีตัวขับสี่เนาะ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยภายใน เจ็ดจุดแปด วิ และ top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกัน แต่วิ่งได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเลยครับ ในตัวนี้ การชาร์จไฟก็จะ เอ ซี เขารองรับอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์แล้ว แล้วก็ ดี ซี รองรับอยู่ที่ สองร้อย กิโลวัตต์นะครับ ถือว่าไม่มากนะ สองร้อย กิโลวัตต์ในยุคนี้ หน้าตาเขาบอกเลยว่าหล่อเหลาเอาการแบบว่าหล่อมากๆอ่ะ ดูกระจังหน้าเปิดไฟได้แบบไล่ระดับแบบนี้ครับ อย่างจ๊าบ ไฟท้ายดีไซน์เป็นแบบ light bar แอล อี ดี เป็นเส้นโคตรสวยเลยครับ แถมคงเอกลักษณ์ไฟกลมของ Mazda มาดูไฟหน้าใกล้ๆกันอีกทีดีกว่าครับ เป็น แอล อี ดี ยาวด้านล่าง ด้านบนก็เป็น แอล อี ดี เป็นรูปตัว L สลับกับขีด สลับไปสลับมาสวยจริง และด้านท้ายใกล้ๆนะครับ จะเห็นเส้นสายแบบยิบยับไปหมดเลย เยอะไปหมดเลยครับ แถมเห็นด้วยว่ามีสปอยเลอร์หลังแบบชัดเจนมาก ยางได้เป็นของ Michelin Pilot Sport มาด้วยนะ ให้มาอย่างดี ที่จับประตูคันนี้ได้มาเป็นแบบซ่อนเนาะ แล้วก็ภายในสีนี้สวยมากๆครับ บอกเลยว่าเบาะเขาดูแบบแพงมากๆ อยากนั่งจริงๆเลยครับ แล้วคันนี้ก็ได้หลังคากระจกแบบเต็มบาน และ Mazda ก็ยอมให้จอใหญ่แบบสะใจมาใน Mazda สักทีนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของเจ้าตัว Mazda ไฟฟ้ารุ่นแรกที่จะเปิดตัวที่ไทยเลยครับ และเดี๋ยวไปเจอกันรีวิวคันจริงในงานดีกว่า ว่าคันจริงจะเจ๋งเท่าไหร่ คันจริงจะสวยแค่ไหนครับ